เพื่อนก็ลืมโทรศัพท์ฮะ
จะต้มน้ำร้อนไปเนี่ย
อืม
จะต้มน้ำร้อนไปเนี่ย
คอยโทรหา
มาต้มแล้ว
ว้าย
อีเอท้ายค่อย
ไม่
ค่อยโทรหาเจ้าแบบเคิงนั่นละรับแล้ว
ก็อยากหัวแต่ติ
เออแย่เลย
จะขึ้นมาต้มน้ำร้อนถ่า
เครื่องอันเบอร์โทรหยังก็อยู่เครื่องนั่นเบิดเลย
เออค่อยโทรเลยเห็นซื้อเห็นลูกค่อยมาแว่อยู่นะ
ไม่อย่างเจ้าอืม บ่ได้คุยบ่เคยคุยกันดอก
คำเครื่องนี่เฮียอะไรกันแล้วเลย
ว่า
ลายเลยหยังก็อยู่นั่นเบิด
อ๋อโทรหาภาษา
ภาษาลืมโทรศัพท์ติ
โทรศัพท์
โทรศัพท์เพิ่นอยู่น้ำเพลินติ
ลุงเสือ ไปนั่งอยู่บนโรงห้านมาแม่
ปวดใบไม้สูงโอ้
มามาพี่
เอ้า บ่มีคนเล่นน้ำบ่ครับ
อยากหนาวบ่
บ่มีคนเล่นน้ำบ่
จะเฮ็ดหยังมาแม่
บ่
อันเขาว่าฮันเด้แม่พาก็ไปแล้วเมื่อกี้นี่บอก
ก็เจ้า
เพราะว่าเราโทรหาเจ้าอยู่ไหน
บ่
อืม
ยังก่อน
เลยไม่ได้โทรจอย
โอ้
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรศัพท์อยู่หัน
เปลี่ยนหมองนั่งเรื่อยก็แปลนไปเรื่อยสิ
ปืนมันมันบ่แห้งคัก
นี่แหละ คนขยันอยู่ตรงไหนก็ลำบาก
อืม คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
ขนาดนั่งนั่งเยียวอยู่ยังลกหยาดิ
เออ บ่มีหนาวมีร้อนแล้ว
ขากล้องก็ไม่ได้วันนี้ขากล้องเงิน
ค่ากองไฟเจ้านะ
อืมก็มีลงไลน์เดี๋ยวก็ลงไลน์
เอาแสดงว่าเจ้าของอันเจ้าเอาของอาชีพบอกกิน
มีแล้วของมัน หากล้องจะ
บอกอาจารย์ขากองสันขากองอันที่เขาเคยใส่คู่มือนะ
หากล้องสั้นมาหากล้องยาวมันว่า
บ่ อ่าหาเอาตัว ของไผของมันเนาะโอ้ ไฟมันก็บ่อยากลุก
คุณมายุลาชิด ขอบคุณค่ะ คนเลยเนาะ
โอ้ไล่สดมาบ่
ไล่สดมาได้
บ่
อืม
อะไรสนละไม่ใช่ ต้องถือโอกาสนะ
ถือโอกาสน้องผู้ไม่มาสวัสดีค่ะ
เออ โอ้ยครับไปอัน
หมูอ้วน
สวีวีวีอยู่ริมโขงแหละ
คุณสาวนะคะสวัสดีค่ะย่า
อืม
แอดชิด
โอ้เศร้าหนาวก็ยังบ่เศร้าเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้คนละหนาวเย็น
สวีวีวี แม่น้ำโขงลูกบ่ไหวฮานิมูนนัก
โคตรแล้วติ
น้องปุ๊ น้องปุ๊ฮานิมูนนักลูกบ่ไหว
เออ ลองเบิ่งสันตัว โอ้มื้อนี้หมอกหลายแท้
เขายังบ่ตั้งตัวมันวะ เขายังบ่ตั้งตัวมันวะ เออนี่ดิ ข้าวจี่คนละปั้นนี่
หมอกหลายแท้
อืมหม้อขึ้นเนาะ อืมได้เลยล่ะ
เพิ่นเอาก้อนหินออกเบิด
ไม่เคยอ่ะจังจึกนะ
อืมบ่ได้อันนั้นมามีแต่อันใหญ่ คอยไปเบิ่งอยู่ว่านอนมีแต่อันเล็กใหญ่ๆสูง
บ่ อืม
ต้องเฮ็ดเอาเอง เอาเล็กน้อยๆเฮ็ดต่ำๆ เฮ้ยมาสร้างหนาวแท้
อยู่หน้าเด็ดนอ
ฮะ
ป้าอยู่หน้าได้อยู่
เป็นหยัง
อยู่ที่
นี่อยู่บ่คือเป็นบ่
อยู่เดี๋ยวเขาก็มา
มาเด้อพี่น้องผิงไฟเด้อหนาวหนาวหนาว โคตรโพูอุ้ยบรรยากาศก็ดีค่ะคุณ
อยู่อยู่เครื่องอยู่หน้าเฮาน่ะได้อยู่บ่เนาะ นี่เอามามา
หาเล็กนี่หาเล็กสั้นนี่เฮ็ดเอา
นั่งกินกับจี้เพิ่น เอียง ขอให้มันฮ้อนน่ะนะไฟหั่นน่ะ
มีแต่เล็ก มีแต่เล็กปองอ้อยคอยเบิ่งอยู่อันวานอนนี่ อืม มันฮ้อนเลยเด้
มันฮ้อนหรือเปล่า
อืม
เนาะน้ำมือบ่ฮ้อน
กินแต่แม่มันเลยได้ยินแต่บ่เสียงมันเดือด
เออ แล้วก็โอ้อยากเปียกเลยขยันเพิ่นบ่นั่ง
หมอกลงไปเนาะอืมควันนุ่นแต่ที่ถูก
อืม เออมันมีควันขึ้นด้วยมันนี่
ควันไฟพร้อม เอา
มันแม่นเบิด
บ่เบิดละ
ไป
เพื่อสิมากินน่ะ ถ้าอาจสิบ่กล้ากินของข่อยบ่
บ่ เห็นแล้วกินกาแฟได้เพีย
อืม
อ้าว มันควันมาทางนี้แบบ
อืม
หมู่บ้านข่อยมาข่อยก็มาดังไฟอยู่นี่แล้วผู้เดียวข่อย
อืม
บ่
อันนี้เสือบ่มาบ่
บ่
มื้อนี้มันสิบ่ไปพุ่นบ่ ทางเรื่องปู เรือแล้วหรอบ่
แล้วละ
แล้วก็แล้ว
แล้วคุณก็ยุ่งค่ะ ไม่รู้เขาสั่ง ว่าเราว่าซื้อเพชรได้
ฮะ
ใช่ป่ะ เราว่าเราซื้อนุ่งเสือไปเอ็ด นุ่งเสือ
อืม
เราไปเอ็ด ว่าเราว่าน้ำยากระปุงวาน
โอ้ ก็ไปเพิ่นบ่
เออ น้ำมัน
อืม ก็แล่นไปหยังน้ำเพิ่น
ฮะ
ก็แล่นไปหยังน้ำเพิ่น
อ้ามีมันก็ลืมมันนั้นบ่เจ็ด
เริ่มหยัง
ลืมน้ำ
เริ่มน้ำมากวาด
แล้ว
ลืมน้ำมันยาแล้ว ไม่ได้
น้ำก็ได้พอพระ
โอ้ได้น้ำไปในประเทศไทยคือน้ำ
ก็บ่อยากอะไรตัวก็ไปอยากอยู่บ้านอะไรตัว
ว่า
อืม
เฮ็ดหยังก็ต้องไปสั่งเล็กสั่งหยังก่อนล่ะ
ถ้าก็ไปอยากอยู่บ้านอยู่อยู่ซื่อๆแหละ
บอก
อืม
แล้วรู้
แม่นบ่
ว่ายางมาว่าเราเอาลูก
ตัวพูดถึงก็ต้องไป
ก็ <laughs> ไงหลังคน
ต้องไปสั่งเล็กสั่งหยังไว้ก่อนล่ะวะ
อืมสร้างเด็กสร้างผู้เดือก่อนว่าคุยกับอา
เออ
เข้าไปก็สิได้เฮ็ดหยังเล็ก
เมม อ้าวอ้าวตีลังกาแล้วกา
เห็นแล้วก็ต้องสิเอานี่ละ
ตีโลด
กากาตีลังกา
อืม
สร้างเด็กสร้างผู้เหลือมาแล้วคือแม่แม่มสั่งแล้วก็ไปเอ็ดว่าซั่น
อืม
แม่มันซะสิจักสั่ง
อืม
ก็ต้องเล่าหั่นล่ะ บ่แม่นสั่งบ่รู้
สั่งร้านดีโอเคเดี๋ยวก็มาส่ง
เออ ก็ดีโอเคแหละ
มันฮ้อนแล้วบ่ยาย
แต่บ่ฮ้อนเจ้าก็สดเบิ่งติบ่ต้องเป่าเบิ่งดู
อ๋อ
แม่นบ่
เออ
โอ้เจะบอกสิเจ้าหาเรื่องให้เนาะ
หาตัว
กินข้าวจี้เด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวจี้หยังสองคำเบิดล่ะ
ข้าวจี้น้อย
อย่ากินหลายบ่ต้องกินหลาย
โอ้ย
เมืองข้าวจี้ใหญ่
ปานนั้นสิบบาทพุ่นเด้นั่น
จังหวะนี่ล่ะ
แม่นบ่
อืมบ่ต้องกินหลายเนาะสิเนาะ มันสิอ้วน
กินหลายหยังใหญ่แล้ว
น้ำจอยแน่
กินหลายสิอ้วน
หลายสิอ้วน
เย็นกว่า
ไปสัมภาษณ์พ่อสึพ่อพ่อพระบ่ได้เจอกันเจ็ดวันแล้ว
เจอมาหรือยัง อืม
พ่อพระ ลูกขึ้นยุ่งมันคืออะไรเนี่ย โอ้อยากมาคุยได้บ่
อืม
โอ้ ออมกินหลายเทื่อแล้วยอดเล็กงามงาม
เอียง
ยอดเล็กวะ
มันโอ้ย มาสะอ่อนกินผักขี้เหล็กนี่ติดแล้วนี่ อืม
จะต้นเล็กเลย
กระดาเนาะเรามาเนาะเราไปหา
มันกำลังแตก
ป้าบัดนี้เข้าไป